และวันนี้ครับคุณผู้ชมคอนเทนต์สุดยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่สุดๆก็คือ challenge Butcher King Burger โอ้โห โคตรใหญ่เลยครับผมคุณผู้ชมโอ้ยโอ้ยเบอร์เกอร์ หกจุดห้า กิโลนะครับผมโอ้โหดูดิโอ้โห โอ้แล้วโคตรหนัก หนักจริง
ไปแล้วเหรอ ดูครับผม
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT VS Food ครับแล้ววันนี้ครับคุณผู้ชมอยู่กับผมที่เอกมัยทองหล่อครับผมก็อยู่กับผมที่ห้างดองกี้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 เพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไรเพื่ออะไรและวันนี้ครับคุณผู้ชมคอนเทนต์สุดยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่สุดๆคอนเทนต์ที่ผมจะมาทำวันนี้นะครับนอกจากจะเป็นคอนเทนต์ที่ยิ่งใหญ่แล้วอาหารที่ผมมากินเนี่ยก็ใหญ่ใหญ่มากๆใหญ่โคตรๆด้วยเช่นกันครับผมในวันนี้ครับผมอยู่กับผมที่ร้าน Butcher King Burger โอ้โห แค่ชื่อก็แบบโคตรน่ากลัว Butcher King Burger ที่ดูความดุดันนะครับแน่นอนนะครับวันนี้ที่ผมจะไปกินก็คือเป็น challenge กินหมดกินฟรีอีกแล้วครับผมอีกแล้วอีกแล้วหาแต่ร้านกินฟรีนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีความมั่นใจเลยบอกตรงว่าจะได้กินฟรีหรือเปล่าเพราะว่าร้านนี้ challenge เขาสุดโหดโหดมากๆและยากมากๆนะครับผมก็คือ challenge Butcher King Burger น้ำหนักรวมของเบอร์เกอร์ที่ผมจะมา challenge ทั้งหมดวันนี้นะครับ หกจุดห้า กิโลคุณผู้ชมว้าว oh my god กินคนเดียว หกจุดห้า กิโลแล้ววันนี้ครับผมผมไม่ได้มาคนเดียวแต่อย่างใดครับผมวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักนักกินหน้าใหม่ที่คุณผู้ชมอาจจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเดี๋ยวพาไปแนะนำรู้จักกันครับเพราะว่า challenge ที่ร้านนี้เขาจะมีสองรูปแบบก็จะมีแบบมาแบบคู่กับแบบกินเดี่ยวเดี๋ยวเพื่อไม่การรอช้าเดี๋ยวไปลุยกันดูกันในร้านเลยแล้วกัน อ่าเปิดตัวนักกินหน้าใหม่ที่ผมพูดถึงไปหน่อยครับผมก็ยินดีต้อนรับครับผมพี่ก้อยกับพี่พงษ์เข้ามาเลยครับโอ้โห
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับพี่พงษ์สวัสดีครับพี่ก้อยตรงนี้เลยครับพี่โอ้ยสวัสดีนะครับ
เจ๊ก้อยก่อนครับ
สวัสดีค่ะเจ๊ก้อยซีแหลกค่ะ
อ่าเจ๊ก้อยโซยแหลกนะครับผมแล้วก็อันนี้ครับผม
พงจัดให้รู้แซ่ครับ
อ่าพี่พงษ์จัดให้รู้แซ่ทำไมต้องจัดให้รู้แซ่พี่
แซ่เนี่ยคือมันเป็นแบบว่าเหมือนแซ่จีนแซ่อะไรเงี้ยคราวเนี้ยไอ้คำว่าจัดให้รู้แซ่ก็คือสั้นง่ายๆคือเอาให้รู้นามสกุล
อ่า อ่า
ว่าทำอะไรให้สุดเอาให้รู้นามสกุล
อ๋ออันนี้พี่ก้อยฉายาพี่มีไหมมี
ครับผม
เจ๊ก้อยโซยแหลกค่ะ
แบบ คือแบบว่ามาจากไหนทำไมต้องเจ๊ก้อยโซยแหลก
แหลกทุกอย่างค่ะ
แหลกทุกอย่างวะ
ทุกอย่างค่ะนั่นแหละค่ะโอเค
อ่าแหลกทุกอย่างอันนี้ก็ถ้าใครเคยดูคลิปสั้นเคยติดตาม
ครับ
TikTok ผมก็อาจจะเคยเห็นหน้าค่าตาพี่พงษ์กับพี่ก้อยมาบ้างแล้วแต่ว่าเทปใหญ่เนี่ยยัง
อย่างใช่
อันเนี้ยเป็นเทปแรกเลยเดี๋ยวเพราะว่าจริงๆพวกเราอ่ะมี คอนเทนต์ที่แบบว่ายิ่งใหญ่
ใช่
ที่แบบว่าวางแผนกันไว้แต่ว่ารอจัดกันอยู่นะครับผมตอนนี้ก็เป็นช่วงหานักกินรวมทีมกันอยู่ครับผมใช่เพราะว่าถ้าคนไม่พอมันจะไปไม่ได้
อ่า <laughs> ใช่
อันนี้ก็พามาให้รู้จักกันก่อนให้เห็นหน้ากันก่อนว่าคุณผู้ชมอาจจะไม่รู้จักอาจจะไม่เคยเห็นพี่ก้อยกับพี่พงษ์แต่ผมบอกเลยว่าพี่ก้อยกับพี่พงษ์เนี่ยไม่ธรรมดาผมก็จะทำ
ครับผม
challenge กินเดี่ยวนะครับส่วนพี่ก้อยกับพี่พงษ์เนี่ยก็จะเป็น challenge กินคู่แต่ชนิดเบอร์เกอร์เนี่ยก็เป็นเหมือนกันเลย
จัดไปครับ อ่าฮะ
ใครที่มาทำ challenge สามารถเลือกได้ว่าจะเอาหมูหรือเอาเนื้อ
อ่าอ่า
ส่วนตัวผมเนี่ยผมเลือกเนื้อแต่พี่พงษ์กับพี่ก้อยยังไม่กินเนื้อ
อืม ใช่ครับ
อ่าแต่ราคานั้นวันนี้ถ้ากินไม่หมด
เท่าไหร่ ไอ้อย่าปาดสิ
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทพี่ถ้ากินไม่หมด
แป๊บนึงนะผมนับตังค์
เฮ้ยมีเศษว่ะ
โอเคนั่นเจ๊เก้าร้อยเก้าสิบเดี๋ยวผมเจนเตอร์แมนผมสี่พัน
เฮ้ยเอานี่ดิเฮ้ยผมได้ดีผมได้ดีผมได้
เอ้ ย ไอ้ไอ้ เราต่างคนต่างอยู่เลย
โอเคคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวเรามารอดูหน้าตาเมนูอาหารกันแล้วก็
จัดไปครับ
challenge กันครับว่ากฎกติกาอะไรจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปพูดกันทีหลังครับตอนนี้มันยาวเกินไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูอาหารกันครับ
โอเค ลุย
let's go
ไม่
ลุย
วู้ วู้ Butcher King โอ้ Butcher King โอ้โห โคตรใหญ่เลยครับผมคุณผู้ชมโอ้ยโอ้ยเบอร์เกอร์ หกจุดห้า กิโลนะครับผมโอ้โหดูดิโอ้ยอันอันนี้ข้างล่างคืออะไรครับ
จะเป็น shoestring fry ค่ะ จะเป็นมันฝรั่งฝอย
มันฝรั่งฝอยไม่ใช่หมี่กรอบนะคุณผู้ชม <laughs> อย่าอย่าคิดว่าเป็นหมี่กรอบนะครับอันนี้คือเป็นหอมทอด
ใช่
กฎกติกาคือถ้ากินคนเดียวสี่สิบนาทีกินหมดกินฟรี
สี่สิบนาที ใช่
ถ้ามาคู่สามสิบนาทีกินหมดกินฟรีถ้ากินไม่หมดจ่าย
สามสิบนาที ใช่
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าสิบใช่
มาเดี๋ยวเราไปลุยกันคุณผู้ชม ไป มาแล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ได้เวลาทำลายล้างครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับว่าวันนี้สถิติของผมนะครับจะทำไว้ที่เท่าไหร่คุณผู้ชมเนี่ยสามารถลองคอมเมนต์เดากันเล่นๆดูได้นะครับต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นครั้งแรกของผมเลยนะผมไม่เคยมากินเบอร์เกอร์ที่ร้านนี้เลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งมุ่งไปสู่หนึ่งล้าน sub ด้วยกันด้วยนะครับคุณผู้ชมฝากกดให้ด้วยนะ ถ้าไม่กดก็ยังไม่กินกดแล้วยังอ่ะ ยังกูว่ายังไม่กดหรอกยังไม่กินอ่ะเดี๋ยวรอได้ไม่เป็นไรรอได้ เฮ้ยหยอกเล่นนะครับคุณผู้ชมมางั้นเดี๋ยวเชิญพี่เขามาได้เลยครับครับผมอันนี้เดี๋ยวให้เขาเอาเบอร์เกอร์ออกมาวางข้างนอกให้นะคุณผู้ชมเพื่อที่จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับได้เลยครับผม ได้ครับ โอ้ดูดิพอออกมาปุ๊บอะ โอ้โห โอ้แล้วโคตรหนัก หนักจริง นี่ให้ดูก่อน โอ้โหน้ำหนักไปที่ตรงนี้นะผมบอกเลย ครึ่งหนึ่งของอันนี้เลยพวกพี่ระวังไว้บอกแค่นี้แหละ พวกพี่ระวังตัวไว้โอเคคุณผู้ชม วันนี้มือเปื้อนมือเปื้อนแล้วจับเบอร์เกอร์ผมกระตุ้นตัวเองไม่ได้ รบกวนพี่พงษ์พี่รบกวนหน่อยครับพี่
ว่าไง
พี่กระตุ้นให้ผมหน่อยพี่ดูช่องผมอยู่ใช่ไหมพี่รู้ใช่ไหม
ได้
ว่าต้องกระตุ้นแบบไหน
จัดไปนะโม
ว้ายไม่ใช่พี่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ไม่มีของไม่มีของ
โอเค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 
มามามา
เอามา
มาพี่
พร้อมนะ โอเค
เฮียอุ้ยพี่เฮียโอ้ย โอ้ย โอ้ยเชี่ยพี่อุ้ยมือพี่โคตรหนักเลยอ่ะพี่พงษ์อุ้ยพี่พงษ์พี่มีอะไรกับผมหรือเปล่าเนี่ย ผมว่าพี่มีอะไรกับผมหรือเปล่า เมื่อกี้เกือบหลับเมื่อกี้รู้สึกแบบวูบวูบอ่ะอันนี้เหมือนตัดกำลังผมเลยจริงๆอุ้ยปวดหัวข้างเดียวเลยตอนเนี้ยโอ้ย ไม่เป็นไรพี่ขอบคุณมากขอบคุณมากเดี๋ยวจังหวะพี่เขากินผมขอคืนหน่อยแล้วกันเออผมบอกแค่นี้แหละเออมาโอเคครับผมผมใส่ซอสรอก่อนเลยครับจังหวะนี้ลูกใส่ไปก่อนแล้วจังหวะนี้ ถ้าพร้อมแล้ว
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไปครับผม
ผมนี่พี่ให้เผื่อผมมาปลูกที่บ้านใช่ไหมเนี่ย ให้โคตรเยอะเลยครับคุณผู้ชม
ตอนนี้ทุกคนลุ้น ไม่มีเสียงเลย ไม่มีคนเชียร์
พวกพี่ก็เงียบกันเกิน
ไม่มีคนเชียร์เลย
พี่ก็เงียบกันเกิน
เชียร์กันได้ครับผม สู้ๆไม่ต้องเก่งใส่อ่ะ
ลุย
ไปจ้ะ
คิว
หนึ่งนาทีก็หมดแล้วเนี่ย
อือหือ
เดียวเดียว ไปเบอร์เกอร์เลย
ไม่ได้แป๊บนึงพี่ หน้าผมต้องหล่อ
เดียว
อืม เบอร์เกอร์โคตรแน่น บอกเลย จุก อืม อืม ผมจะต้องทำให้ได้นะครับคุณผู้ชมผมจะไปแข่งระดับโลกไปตบฝรั่ง พนักงานถามรสชาติเป็นไงบ้าง อร่อยครับ เยี่ยมครับ
เบอร์เกอร์หมดครึ่งนึงแล้วห้าสิบนะต่อไปที่นี้ผมนะครับ
อือทีนี้เชี่ย
อันนี้เนื้อคู่ แปดนาทีก็หมดเวลา
ไม่พอ ไวไม่พอ อืม เฮียอะไรเนี่ย
ทรัฟเฟิลบาราต้าค่ะเป็นชีสบาราต้าสด
เดี๋ยวอิ่มอ่ะอันเดียวอิ่มอะไรเนี่ย
อืม มาก่อน
เอาไว้ก่อน เดี๋ยวครับ สิบเอ็ดนาทีแล้วครับเวลาเดียว
เมื่อยกราม
สิบสามนาทีครับผม
อืม อืม
รออยู่ครับผม
อืมอืมอืม
มาแล้วครับ ก้อนยักษ์คนสุดท้ายเหมือนกัน
อื้อหือ
ไม่ซ่อนอยู่แล้ว
เฮ้ย
มันมาจากไหน สิบห้านาทีครับผม
เขาให้กินกี่นาทีนะคนเดียว
สี่สิบครับผม
เวลาเขาให้เยอะไปหรือว่าเวลามันเดินช้า โอ้โห
ต้องแวะฉี่นิดนึง
ตอนแรกไม่พูดอะไรเลยกลัวไม่หมด
ตอนนี้
พอใกล้หมดปุ๊บตาพูด
หกครับผม หกหนึ่งห้า
อืม
หยุดด้วย
อืม
ความดันขึ้นไหม ไม่กลัว ตอนนี้สิบหกสี่ห้าครับผม เดี๋ยวเคลียร์ปาก ตรงกลางหมดแล้ว รอในอ้าปากนะครับ ตอนนี้สิบหก ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหมดเวลาโอเค
โอ้ย โอ้ มังกรพ่นไฟ โอ้ยเยี่ย โอ้ ขอบคุณครับโอ้ย
โคตรมันครับผม
พี่ก้อยพี่พงษ์ผมบอกเลยพี่สู้ๆนะครับแต่พวกพี่สองคนผมว่าพวกพี่น่าจะต่ำต่ำกว่าเจ็ดนาทีนะ ขอบคุณครับโอเคครับคุณผู้ชมเวลาที่ผมทำไปทั้งหมดในวันนี้นะครับผมกับ Butcher King Burger Challenge นะครับ หกจุดห้า กิโลใช้เวลากินไปทั้งหมด สิบเจ็ด นาทีหนึ่งวินาทีครับผมโอ้โห โอ้ย ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนมากครับผมก็เดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวรู้ <laughs> ผมบอกแค่นี้นะเดี๋ยวรู้โอเคคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเดี๋ยวไปดูพี่ก้อยกับพี่พงษ์ทำ challenge เออแบบคู่แบบดูโอนะครับผมดูครับว่าพี่พงษ์กับพี่ก้อยเนี่ยจะกินได้กี่นาทีช่วยกันเป็นกำลังใจและเอาใจช่วยพี่ก้อยกับพี่พงษ์ด้วยนะครับผมป่ะเดี๋ยวเราไปรอดูกัน จะมาแล้วนะมันจะมาแล้วนะตื่นเต้น
เฮ้ย
จัดมา
ไหมพี่
ตื่นเต้นว่ะ
เออ
ตื่นเต้นไหม
เฮ้ย
สู้ๆนะสู้ๆนะเต็มที่
สู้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 
จัดจัดมามา
นะเต็มที่ ผมเมื่อกี้ผมทำให้ดูแล้วนะ
อ่าโอเค
อ่าโอเคโอ้ย
มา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 
Butcher King Butcher King
จัดไป
ให้สัญญาณรอบนี้ผมจะให้สัญญาณพวกพี่เลย
เออ
เออพวกพี่ยืนกินเลยเหรอ
ยังเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนั่ง
นั่งเถอะนั่งเถอะพี่เอาพี่ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ยืน
พี่พงษ์นั่งก่อนพี่นั่ง
เอา โอเคเฮ้ยมันไม่ใช่
ไม่ใช่ นั่งนั่ง อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้สัญญาณพวกพี่เริ่มแต่เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวให้พนักงานเขามาเอาเบอร์เกอร์ออกให้ก่อน
ได้ได้
ครับผมอันนี้เป็นเซตหมูนะครับคุณผู้ชมเวลาการกินหมดกินฟรีนะครับสำหรับ
ได้
challenge แบบคู่
จัดไป
ก็คือจะเป็นสามสิบนาทีนะครับผมมาพี่เดี๋ยวรบกวนเอาเบอร์เกอร์ออกให้หน่อยครับ วันนี้เดี๋ยวพี่ก้อยจะใส่ซอสใส่อะไรก่อนไหมครับ
ใส่จ้ะ
อ่าใส่เลย
เรียนแบบนัดเลยจ้ะ
เป็นแบบเลย ปั๊บโอเค นับถอยหลังให้หน่อยนะ
แปดเจ็ด หก ห้า สี่สามสองหนึ่งเริ่มครับผม
สู้ๆพี่
ดูครับผม เวลาเดี๋ยวบอกทุกหนึ่งนาทีนะครับผม
โอ้ยโหดมากโหดมากพี่ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย นี่ครับตอนนี้พี่ก้อยนะครับผมกำลังกินหอมทอดนะครับส่วนพี่พงศ์ก็ซัดพวกเบอร์เกอร์รอพี่ก้อยนะครับตอนนี้ ผ่านไปแล้วครับหนึ่งนาทีครับผม โอ้ยเวลาดีมากนะเวลาดีมากตอนนี้เหลืออยู่ยี่สิบแปดนาทีสี่สิบห้าวินาทีครับผมโอ้ยไวมากไวมากพี่เพิ่งกินไปหนึ่งนาทีสิบห้าวิเลย
อื้อหือ
สู้ๆพี่ครับสู้ๆสู้ๆสู้ๆ
สองนาทีครับผม
โอ้ยสองนาทีอยู่ สี่ครับผม
อืม
เฮ้ย โคตรไว พี่ก้อยก็ดุดัน พี่พงษ์ก็โหดจัด ดูดูเอาจริงไม่เอาจริงดูหน้า โคตรเอาจริงเลย
อืม
ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ห้านาทีนะครับ โอ้ยังไม่ถึงห้านาทีเลยอะจะหมดเชี่ยโคตรโหด เอาละครับผมตอนนี้เมื่อยกรามไหมพี่
เมื่อยความ อืม
เออผมบอกแล้วเมื่อยกรามกินไปเยอะเมื่อยกราม ตอนนี้พี่ก้อยก็ซัดครับผมสู้ๆครับพี่สู้ๆ เวลาเหลือเยอะเลยนะ เหลือประมาณยี่สิบสามนาทีอ่ะยี่สิบสามนาทีกับยี่สิบสี่นาทีอ่ะโหดมาก โหดทั้งสองคนเลยค่ะ
อืม
อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าเวลาบอกนาทีอ่ะเราเราเป็นคนดูอ่ะไปผ่านไปเจ็ดนาทีเรารู้สึกว่าอุ้ยผ่านไปนิดเดียวอยู่เลยแต่อารมณ์คนกินนะครับมันไม่เหมือนกันอารมณ์คนกินเนี่ยมันจะรู้สึกว่าแบบแรกๆมันโอเคนะพอมันเริ่มผ่านเจ็ดผ่านสิบนาทีไปจะรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาแม่งไหลไปเรื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนักกินจะมีความกดดันมากนะครับนี้ต้องบอกเลย สู้ๆครับพี่สู้ๆครับ
นั่งโคตรเมื่อยกรามเลย <laughs> ได้อยู่เจ๊
อืม
เวลายังสวยยังยังดีครับผม
ไม่ธรรมดาเนี่ย
อืม
ไม่ธรรมดา
อืม
สิบนาทีครับผม เหลือไม่เยอะแล้ว
พี่ก้อยสู้สู้ สู้สู้ พี่สู้สู้
สิบสามนาทีสิบวิครับผม
อืม
เหลืออีกสิบหกนาทีครับผมตอนนี้ประมาณสิบสี่นาทีป่ะ
กำลังจะสิบห้า
กำลังจะสิบห้า
โอ้พร้อมนี่เหลือสิบห้าทีทำลายสถิติเปล่าวะ
เฮ้ยไปพี่เอาทำลายไปเลย
จัดไป มาเอาเลย
ฮะ
เหลือแค่เคลียร์เศษครับ
อืม
เดียวพี่เอาให้หมดเลยพี่
โอ้ย
เร็วพี่
ยังไม่ออก
หมดแล้วเอาไปได้เลยพี่เอาให้ไวที่สุดครับ แล้วลูดลูด ลูด
ขอเคลียร์ปากทั้งคู่นะครับผมตอนนี้ เหลือแค่ในปาก
อืม
ตอนนี้สิบหกนาทีครับผม เวลายังดีครับเอาให้เกลี้ยง ถ้าหมดแล้วอ้าปากทั้งคู่เลยครับผม รอออกมาก่อน เออออกมาก่อน รออ้าปาก
โอ้ เก่งมากครับผมเก่งมากโอ้ยเป็นไงบ้างพี่ขอสัมภาษณ์หน่อย ความรู้สึกไม่กามไหม
มันเมื่อยกรามมากอ่ะ
โหนัดเอ้ย
เมื่อยมากพี่ก้อย
โอ้ย
ไม่ธรรมดานะจ๊ะ
เมื่อย ของทอดโคตรเยอะบอกเลยแล้ว
อือหือ
ใช่
ก็เบอร์เกอร์เนี่ยก็มีความแน่นเนื้อเยอะหนักๆทุกชิ้น
โอ้
แล้วเรามาสรุปเวลาครับคุณผู้ชมเวลาที่พี่พงษ์กับพี่ก้อยทำ challenge คู่กันไปได้ทั้งหมดนะครับผมเป็นเวลา
ได้ว่า
สิบหกนาทีสิบแปดวินาทีครับผมโอ้โห้
โอ
เก่งมากเก่งมากเลยพี่โอ้ย challenge คู่เขาให้เวลาสามสิบนาที
ใช่ค่ะ
ครับผม
พี่กินกันไปประมาณสิบหก
สิบหก
โอ้ถือว่าไวมากพี่เดี๋ยวเราไปรับถ้วยรางวัลกันไหม
อ่าจัดไป
จัด
เอ้
อ่
ไปจ้าเออ
ยได้ถ้วย
า
ปาเร็วเร็วเร็ว
แล้วมาถ้วยรางวัลดีกว่ามาคุณผู้ชมแล้ววันนี้ครับพวกผมทั้งหมดมาทำ challenge ที่ร้าน
อืม
Butcher King Burger นะครับก็ได้ทำสถิติสำเร็จทั้งคู่เลย
ใช่ค่ะ
ก็คือไม่ว่าจะเป็นแบบเดี่ยวและแบบคู่นะครับทางร้านก็จะมีแจกถ้วยรางวัลถ้วยรางวัลเขาสวยมากนะพี่เนาะ
ครับผม
สวยมากแกแบบอลังการมากเลยอ่ะ
นี่ถามหน่อยว่าน้องหวีที่แจกด้วยไหมครับ
อ๋อไม่ค่ะ
ไม่
อ๋อแหม งั้นบอกน้องวินขอด้วยเออ
ถามก็มันเห็นติดถ้วยอันนี้เดี๋ยวถ้วยรางวัลเขาเนี่ยปกติคือทางร้านเขานะครับจะเหมือนกับว่าจะขอชื่อที่อยู่ของพวก
นิดนึง
อ่าอ่าอ่า
เราแล้วก็จะส่งไปให้ตามหลังแต่ว่าให้เขาแจกคนละถ้วยเลย
อ๋อ
อ่าโอเค
เป็นคู่ก็ได้ไปหนึ่งถ้วยพวก
โอเค
อืม
โอเค
พี่ก็แบ่งครึ่งกันเอาเองนะ
เดี๋ยวเราตัดครึ่งลำโพงเนาะ
มีเลื่อยไหม
อย่างผม
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่างอย่างผมก็ได้ไปคนเดียวนะครับผมถ้าถ้าพี่อยากได้คนเดียวพี่ก็ต้องมาอีกรอบ
เออ อ่
อ่าโอเค
ไว้ไว้มาอีกรอบไว้มาอีกรอบ
า
ได้ได้ได้
อ่าได้ได้ได้
เดี๋ยวทำได้แน่นอนพวกพี่อะ
ได้ค่ะ
จัดไป
ได้แน่นอนแล้วก็สรุปสถิติกันอีกทีครับผมสถิติของผมวันนี้นะครับก็เป็นสิบเจ็ดนาทีหนึ่งวินาทีเป็นสถิติที่เร็วที่สุดเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช่ค่ะจะเป็นสถิติใหม่เลย
สถิติใหม่เลยนะครับอันนี้เดี๋ยวแปะรูปผมไว้กลางร้านเลยครับแปะไหมแปะไหม
แต่น่าจะเอาขึ้นบอร์ด
มีแปะแต่ไม่กลางร้านอ๋อขึ้นบอร์ดเอาขึ้น
อ่
ขึ้น
บอร์ด
า
บอร์ด
อ่าแล้วก็ของพี่พงษ์พี่ก้อยสิบหกนาทีจุดหนึ่งแปดวินาที
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้
อันนี้ก็ไวที่สุดไหมครับของคู่
ใช่ค่ะ
ไป
ป๊
ไว
โอ้ป้าจริงเหรอ
าด โอ้โห ย
แปะคู่กันเลยพี่เรา
บอกบอก
เออ
สุดยอดสุดยอดพี่สุดยอด
แล้ว
เออบอกแล้วบอกแล้ว
สุดยอดยอด ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่อยากตามพวกผมมาทำ challenge ก็ตามกันมาได้นะครับร้านอยู่แถวเออสุขุมวิทกับเอกมัย
ครับผม
ใช่ค่ะถ้า
อืม
ใช่ไหมฮะ
เกิดว่ามาทางสุขุมวิทห้าสิบห้าก็จะเข้าทางทองหล่อซอยสิบค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นสุขุมวิทหกสิบสามก็จะเข้ามาทางเอกมัยซอยห้าค่ะ
อื
อ๋อ
ร้านก็จะตั้งอยู่ที่ในห้างดองกิ
ม
ดองกิใช่ดองกิดองกิมอนะครับผมก็อยู่อยู่หน้าห้างเลยคือขับเลี้ยวเข้ามาอย่างเงี้ยเจอเลยครับผมก็
มอ ค่ะดองดอง ใช่
จัดไป
สามารถตามมาได้ลิงก์แฟนเพจร้านเดี๋ยวผมจะแปะให้ที่หน้าจอตรงนี้นะครับผมใครอยากท้าทายอยากทดสอบความสามารถก็
อืม มาเลย
มากันได้นะครับผมเบอร์เกอร์เขาอร่อยมาก
ทั้ง <coughs> ทั้งคู่และเดี่ยว
ทั้งคู่และเดี่ยว
ใช่
น่าใช่
ใช่ใช่ใช่ก็ลองครับผมสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนก็ฝาก
จัดไปครับ
พี่พงษ์จัดให้รู้แซ่ครับผมกับเจ๊ก้อยโซยแหลกด้วยนะครับผมฝากติดตามผล
ครับผม ครับ
ขอบคุณค่ะ
งานของพี่ๆทั้งสองคนเลยนะเพราะว่าพี่ๆทั้งสองคนเนี่ยที่ผมพูดว่าเป็นนักกินหน้าใหม่คือมันมันจริงๆมันเรียกได้หมดใช่ไหมพี่
ครับผม อืมอืม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าพอเราพูดถึงนักกินหน้าใหม่เนี่ยหลายคนอาจจะชอบมีในหัวแบบมันต้องเป็นเด็กมันต้องแบบอายุน้อย
อ๋อ
แต่พี่พงษ์ก็หน้าเด็กนะหน้าเหมือนซีอิ๊วขาวเด็กสมบูรณ์อะ
เอ้ยเฮ้ย
ครับผม
เฮ้ย
<laughs> พี่ก้อยก็หน้าเด็กอันนี้ดูอย่างนี้อายุหกสิบนะคุณผู้ชมทำไปเล่นไป
เออ เออเออเออยังอาจจะสี่สิบไหม
อ๋อเลยหยอกเล่น
ล้อเล่นล้อเล่น
โอเคก็ฝากผลงานของพี่สองคน
ครับผม
ขอบคุณ
ไว้ด้วยแล้วกัน
ครับ
มากค่
นะครับ
ขอบคุณครับ
ะ
อ่าวันนี้ก็ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่เทปหน้าผมจะไปทำอะไรที่ไหนยังไงต่อพวกผมจะมีโอกาส collab ทำสถิติอะไรกันอีกก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับวันนี้แนทพี่พงษ์เจ๊ก้อยขอตัวลาไปก่อนสวัสดี
จัดไปครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับบ๊ายบายพี่ยกถ้วยทีนึง
ะ
จัดไป
สามสองหนึ่ง
เย้